กิรปาตรมบรกเยชเรอันนมรกปาตมรก ร้อยเรื่องร้อยคนร้อยเรื่องราวขอให้เจ้าทุกคนได้ฟังและเอาเป็นแง่คิดพิจารณาการที่เป็นศิษย์แห่งพระมารดาแห่งเทวาลัยพระแม่อุมาชลบุรีการที่เดินทางชีวิตมีจิตที่ดีและร้ายปะปนกันกลายเป็นว่าคนนี้คล้ายเราคนนี้คล้ายเราเราเห็นประสบการณ์เดินทางชีวิตของตัวเองและคนรอบด้านเราเอามาเปรียบเลยเอามามองเห็นเป็นสัจธรรมและนำมาปรับใช้ในชีวิตได้เข้าใจไหมลูกการที่เราเจอความสุขเราต้องเจอความทุกข์ตามมาถ้าเราเจอความทุกข์เราต้องเจอสุขตามมานี่คือสัจธรรมคือความจริงแต่ถ้าเราเจอสุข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 วันหนึ่งเราต้องเจอทุกข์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 เข้าใจหรือยังเพราะฉะนั้นแล้วความจริงในชีวิตเราคู่กันคือสุขและทุกข์สุขและทุกข์สุขและทุกข์เข้าใจนะถ้าเราเจอทุกข์ทุกข์ทุกข์เหลือเกินบางคนทุกข์มากเรื่องราวชีวิตเจอวิบากกรรมเยอะเจอความทุกข์อดอยากละลาภเงินทองไม่มีเลยแต่เราต้องเจอสุขสักวันจริงไหมเรื่องราวของเรามันจะต้องเจอความสุขในชีวิตในไม่นานเราต้องรอเวลาอีกนิดนึงใช่ไหมแต่บางคนสุขวันนี้พรุ่งนี้ทุกข์หรือวันนี้ชั่วโมงนี้สุขอีกชั่วโมงหนึ่งทุกข์แล้วมันก็หายแล้วมันก็สุขกลับมาเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปผ่านไปมันไม่อยู่กับเราตลอดไปนะลูกนะเพราะฉะนั้นแล้วอารมณ์สำคัญนะอารมณ์ที่เราเกิดขึ้นและมันดับลงอย่าให้มันอยู่นานถ้ามันค้างในตัวเรามันจะเกิดความขุ่นมัวเราต้องเอาความสุขอิ่มสุขให้ในใจเราและความอิ่มสุขนี้มันจะเป็นพลังที่พลูพลังพลูและมันเป็นพลังที่ทำให้เราอะฉุดดึงเอาความสุขความสำเร็จให้กับรวยความร่ำรวยรวยอะไรรวยบุญเราสร้างบุญกุศลเรารวยบุญรวยบารมีรวยความดีเงินทองมาหาเรามากมายเข้าใจไหมลูกเกิดขึ้นเหมือนปลูกสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะลูกการที่เราปลูกอะไรปลูกความดีก็ได้ความดีเราทำงานเราปฏิบัติลงมือทำได้เงินใช่ไหมเราก็ต้องได้เงินจริงไหมลูกใช่ไหมเราทำความดีเราต้องได้เจอสิ่งดีๆก็กลับคืนแต่ถ้าเราเจอผลอะไรที่มันไม่ดีเหมือนเราปลูกลูกปลูกอะไรลูกปลูกมะพร้าวก็ต้องได้กินลูกมะพร้าวปลูกมะม่วงก็ต้องได้กินมะม่วงแต่มันต้องใช้เวลาไหม รดน้ำนานไหม แม้แต่ปลูกดอกไม้เนี่ยกว่าจะออกดอกใช้เวลาไหมต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยไหม เปรียบเดือนตัวเรา ต้องรดน้ำไหมรดน้ำด้วยอะไรความดีกุศล มันสร้างพอเราทำไปรดน้ำไปทุกวันทุกวัน เดือนเดียวจะออกดอกได้ผลได้ไหม บางคนปีนึงนะบางคน2 ปีทุเรียนกี่ปีได้กินผล
ปีหนึ่งก็ครั้งเดียวครับ
ทุเรียนกว่าจะเติบโต
4-5 ปี
นานๆนะ ใช่ไหม เหมือนเราอะ เราทำความดีปีเดียวบางทียังไม่ถึงผลเลย ไม่ได้นะมันยังอ่อนอยู่ถึงมันออกผลแล้วแต่มันยังไม่แก่ก็กินไม่ได้ใช่ไหมลูกเปรียบเปรยให้ฟังนะ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราทำความดีอย่าท้อนะ อย่าถอยนะ เราต้องมั่นคงแล้วสู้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  เรามีพลังครูองค์ในเรามีพลังความดีที่เราสะสมอยู่เดี๋ยวมันต้องปรากฏสักวันเราต้องรดน้ำมันทุกวันหรือบ่อยๆถ้าไม่รดตายไหม
ตายค่ะ
ต้นความดีตายไหมลูก
ตายค่ะ
เหี่ยวไหม
เหี่ยว
แม้แต่กุหลาบเนี่ยไม่รดน้ำเหี่ยวเฉาตายนะใช่ไหมลูก เหมือนกับต้นไม้ลองสิลูกปลูกมะม่วงมันได้กินผลเร็วจริงนะเงาะได้ผลเร็วใช่ไหม เร็วกว่าทุเรียนไหมเร็วกว่า แต่ถ้าลูกไม่รดน้ำมันตายไหม มันก็ไม่ได้ผลนะเข้าใจยัง เหมือนกับตัวเรา จิตเรากายเราใจเราถ้าเราไม่รดน้ำเราไม่พรวนดิน รดน้ำพรวนดินในที่นี้คือความดีนะ ใช่ไหม ทำเยอะเดี๋ยวเห็นผลเองเข้าใจไหม ปฏิบัติเยอะๆเอาความดีให้ตัวเองเยอะๆใครได้
เราได้
ตัวเราได้ พระแม่ได้ไหม
ได้
ได้ร่วมอนุโมทนาดีใจด้วยพอลูกสำเร็จพระแม่ครูบาอาจารย์พ่อแม่ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ความภูมิใจไหม
ภูมิใจ
พอเราตั้งใจทำแล้วเราสำเร็จ ใครได้ก่อน
ตัวเอง
ตัวเองแล้วครูบาอาจารย์ดีใจไหม
ดีใจ
ภูมิใจไหม
ภูมิใจ
โอ้ตบมือเลยลูกใช่ไหมจริงไหมนี่แหละคือผลลัพธ์ ที่เราจะได้แล้วความภูมิใจคือคนรอบด้านพ่อแม่ครอบครัวคนรักเราหรือคนที่รักเราหรือคนที่เกลียดเราคนที่เกลียดเราเราต้องมองข้ามให้อภัยให้อภัยชะล้างอกุศลออกไปพออภัยแล้วชะล้างอกุศลนะใจเราจะไม่ขุ่นมัวใจเราจะไม่มีความมอง เข้าใจความมองไหมความมองมันจะเศร้ามันจะทุกข์ แต่ถ้าเกิดเรา เอาความโกรธมามันก็เกิดความมองความเศร้าความทุกข์มันขวางแล้ว มันมาขวางความสุขเราแล้วลูกเข้าใจหรือยังเพราะฉะนั้นอย่าไปดึงเอาความเศร้ามานะ เอาอารมณ์สุขเข้ามาเยอะๆยิ้มเยอะๆเข้าใจไหมลูกและลูกจะได้พลังความสุขนะบางคนไม่รู้นะ เอาแต่ความทุกข์เข้ามาแล้วก็บอกกับตัวเองเหมือนเอาอะไรทิ่มที่ใจเรา กูไม่ได้หรอกไม่ดีเราไม่ดีพอเราเลวเหมือนกับลูกศิษย์แม่บอกว่าผิดศีลมาทุกข้อเลยแล้วจะเทพเจ้าจะมาอยู่ได้ยังไง มันจะรวยได้ยังไงจะดีได้ยังไง อยู่กับปัจจุบันลูกปัจจุบันเราดีแล้วอดีตช่างมันเราอยู่กับปัจจุบันแล้วไปข้างหน้าเข้าใจไหม ตั้งตนเป็นคนดีนับบัดนี้องคุลิมานเคยเลวร้ายเคยผิดไปเคยหลงผิดก็ยังกลับมาเป็น เรียกว่าบรรลุธรรมได้ใช่ไหมเหมือนตัวเรานะเราได้บรรลุธรรมจิตแห่งความดีแล้วเราได้รู้ว่าเรามีเป็นคนดีอะ เราปลูกจิตความดีในตัวเรานะลูก บูชาความดีแล้วใจเรามันเบิกบานและมันจะเป็นอะไรเรียกว่าดอกบัวที่ เบ่งบานและเป็นทำอะไรที่เราชูขึ้นจิตเราชูขึ้น เราไม่แห้งเหี่ยว และเราจะเป็นผลแห่งความสุขคนเห็นเราก็เป็นความชื่นชมยินดี เห็นความสวยงามเหมือนกับดอกบัวที่ชูขึ้นนะ เวลาเราพับดอกบัวสวยๆนะสวยไหม เหมือนใจเราอะลูกเนาะใช่ไหมแต่ถ้าใจเราแห้งเหี่ยวใจเราทุกข์เราคนก็เห็นความทุกข์เราก็ไม่กล้าเข้าใกล้อีกจะเอาความสุขมาให้ก็ไม่กล้า <laughs> กลัวเข้าใจไหมลูกกลัวว่าเราจะ ปีดปาดใส่หรือว่าอารมณ์เสียนะ ก็ความสุขจะเอามาให้ก็ไม่กล้าให้เพราะว่าอะไร เราทุกข์อยู่ไงความสุขเลยไม่กล้าเข้าใกล้ <laughs> เข้าใจหรือยังนะเคลียร์ไหม เข้าใจไหมลูกฟังคำสอนบารมียาเข้าใจไหม
ใช่
ดูแลจิตตนเองเยอะๆรดน้ำพรวนดินเยอะๆไม่ต้องไปมองใครไม่ต้องไปฟังใคร ฟังที่ตัวเราเอง ดูที่ตัวเราเองปลูกที่ตัวเราเองปลูกที่ใจเราเองเข้าใจไหมลูกรู้รั่วมันอยู่ที่ตัวเรา เหมือนเราจะไปเรือนะเราล่องเรือเราก็จมน้ำนะไปรอดไหมไม่รอดมัวแต่ไปจะอุดคนอื่นนะ ตัวเองจมก่อนจริงไหม
อืม
ใช่ไหมลูก เราจะผ่าน บททดสอบอะไรนะมันมีเข้ามานะใช่ไหมมันมีเข้ามามากมาย
อืม
บททดสอบใจลีลาธรรมลีลาคนรอบกายมามันมารอบตัวนะมาในเป็นแฟนเป็นพ่อแม่สามีภรรยา เป็นครูบาอาจารย์บ้างเป็นลูกศิษย์บ้าง เป็นผู้บังคับบัญชาบ้างเจ้านายลูกน้องบ้างนะยั่วโทสะเราให้ระเบิดตะบะแตกนะ ทดสอบจิตนะทดสอบองค์ธรรมในตัวเรามันมาหมดเลยนะลูกเข้าใจไหมพอทดสอบองค์ธรรมปุ๊บทนได้ไหม ทนได้ไหมจะทนได้ไหมนะถ้าเราผ่านนะเราสอบผ่านข้อนี้เดี๋ยวเราไปขั้นต่อไปแล้วเราจะได้ผลลัพธ์แล้ว มันเหมือนมีจุดที่จะต้องทำให้เราคลิกอะ คลิกในจิตแล้วใช้ปัญญา เราไม่ใช้อารมณ์ไงต่อไปเราต้องใช้ปัญญาเข้าใจไหมลูก ปัญญาแก้ปัญหาได้นี่แหละความเฉลียวฉลาดอยู่ในตัวเราคือองค์ธรรมในตัวเรานะใช้ปัญญาองค์ในจะให้เกิดปัญญาเข้าใจไหมลูก องค์ในให้มีปัญญานะไม่ให้ใช้อารมณ์นะพอเรามีสติใช้ปัญญานะ ครูบาอาจารย์มาบอกแล้วไหมบอกใช่ไหม ญาณในบอกใช่ไหม แต่จะใช้อารมณ์ปุ๊บมารแทรกทันทีเลย ทุกอย่างพัง เข้าใจไหม เวลาเป็น อารมณ์นะมารแทรกนะ อารมณ์โทสะโมหะความโกรธความโลภความหลงหรือว่าอะไรนะมารทั้งนั้นเลย และพาเรา เตลิดไปเลยไม่เอาอะไรทั้งนั้นพังหมดชีวิตพังยอมพัง อันนั้นมารมาแทรก แต่ถ้าเกิดมีสติใช้ปัญญาปุ๊บอันนี้เทวดาเทพอยู่ในตัวเรามา พอเข้าใจนะ ครูบาอาจารย์จะช่วยเราเข้าใจนะลูกนะ บอกให้เข้าใจแล้วก็ให้รู้นะแค่นี้แหละถ้าเราเอาไปใช้จริงๆนะเหมือนกันทุกคนนะชูจิตตนเองแล้วสำเร็จมากมากอยากให้ทำนะ ทำได้ดีมากกับตัวเองนะไม่ได้ใครได้นะคือความภูมิใจขององค์ในของตนเองเลยนะลูกนะ พานครูเป็นเครื่องบูชาเป็นการเทิดทูนองค์ในของเราเราทำด้วยตัวเราจิตเราแล้วก็ขอให้น้อมด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์และก็จะพบจุดเปลี่ยนแห่งความดี พอเราทำความดีวันนี้เรามาทำความดีนะลูกจริงไหม แล้วเราได้บูชาเราเอากลับไปอย่างทนุถนอมรักแล้วก็เทิดทูนเหนือเศียรเกล้าเนี่ยเราขึ้นหัวนะ พอเราขึ้นบูชาปุ๊บเราปฏิบัติบูชาพลังตรงเนี้ย เราศรัทธาเนี่ยมันจะมีฤทธิ์นะ มันจะมีอานุภาพเข้าใจปะ จะแห้งเหี่ยวยังไงมันมีพลังนะเพราะเราบูชาปลายยอดทุกอาทิตย์นะ ใช่ไหมลูกมันจะมีฤทธิ์เลย เนี่ยจิตเราพลังมันอยู่ที่นี่ พลังเราเพ่งที่นี่ เรามีอะไรเรามาบอกตรงนี้ลูกมาบอกกล่าวอะไรเนี่ยท่านรับรู้
ตามจำไม่ได้ทุกคืนเลย
นะเข้าใจแล้วนะสำเร็จนะขอให้ดวงจิตแห่งความดีทุกคนปรากฏและขอให้สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจสาส่งแห่งความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวไปข้างหน้าสำเร็จสำเร็จสำเร็จนะโอมบารแกยะสัมมาแกโอม โอมบารแกยะ สาธุนะลูก